สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยีแม่วันนี้แดดดีแต่เช้าเชียวนะคะ หลังจากฝนตกกระหน่ำ summer sale มาตั้งหลายวันค่ะ เหมาะสำหรับเมนูของหยงหยีเลยค่ะวันนี้ หมูแดดเดียวนั่นเองค่ะ
อื่นเราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นผงปรุงรส รสตรงรสดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้น้ำตาล นี่ก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับ นี่เป็นพริกไทย เอาไปตำเอานะครับ มันจะได้หอมๆ แล้วก็หมูของเราก็ซอยแบบนี้แหละ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้เราก็จะใส่ everything jingle bell ลงไป พอมันเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะหมักเอาไว้สักชั่วโมงหนึ่งให้มันซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วเราจะเอาไปตากแดดกัน ครบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเอามาตาก อย่างนี้แหละ ตากมัน สัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็มาดูมันทีหนึ่งนะครับ มาพลิกดู ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ระวังหมาระวังแมวด้วยนะครับ ระวังไก่ด้วย ไก่แม่งกินเนื้อหมูด้วย <laughs> ล่าสุดมันกินไก่ด้วยกันเองนะครับ ผมซื้อข้าวเหนียวไก่ย่าง แล้วก็ห้อยไว้กับรถมอเตอร์ไซค์ ออกมาดูอีกทีไก่แม่งแดกไก่ด้วยกันเองนะครับ เวรกรรม เราก็จะตากแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนหมูของเราหมด โอเคนะครับ พอตากเสร็จแล้วก็ พลิกเสร็จแล้วก็นู่นนะครับ ตอนเย็นก็คอยมาเก็บ เขาถึงเรียกว่าแดดเดียว อย่าให้ฝนมันตกก็พอ ตอนนี้ฝนยิ่งตกบ่อยๆอยู่นะครับ ออกจะอึมครึม
เรามาดูหมูของเรานะคะ แห้งพอดีเลยค่ะ แดดหนึ่งพอดีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นค่ะ หมูของเราก็แห้งประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาไปทอดกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทอดหมูกันนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หมูของเราลงไปค่ะ วันนี้หยงหยีมีใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เดี๋ยวเราทอดอย่างนี้รอจนหมูเราสุกเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ
นะครับชิม เอาชิ้นนี้ซะเลย เปิมนะครับไม่ใช้ช้อน นี่ จิ้มก่อนเลยอันดับแรก พริกไทยเยอะมากนะครับเข้าเครื่องเลย เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย กินเล่นก็ได้นะครับกินกับข้าวก็ดี กินกับเครื่องดื่มนี้ยิ่งดีเลย <laughs> เอาชิมเพียวๆทีนี้ อร่อยนะครับไม่เหนียว ไม่เหมือนเนื้อแดดเดียวนะครับเนื้อแดดเดียวนี่ เคี้ยวจนกล้ามอยู่ตรงคางมันขึ้น แหม่เข้ากันดีจริงๆ อร่อยนะครับใช้ได้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ลงไปข้างล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับเย้ฮ่าฮ่า